สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ พวกเราปลาดุกหนองคายสำหรับ EP นี้นะครับเราก็อยู่กันที่ฟาร์มปลาดุกหนองคาย แล้วก็ผู้จัดการยอดกับนาตาไฟนะครับนี่วันนี้ผมจะมาสอนประกอบเครื่องตีน้ำนะครับ หรือว่าชุดตีน้ำนั่นเองมีอะไรบ้างโอเค เดี๋ยวจะให้ผู้จัดการยอดอธิบายเริ่มกันเลยไม่เสียเวลา
อ่า
อยู่ข้างหน้านี้
ครับผม
อันนี้คือชุด6ใบ
ครับผม
เราเริ่มมาจากทางขวาก่อนครับ
อันนี้จะเป็นทุ่นลอยครับผม
ทุ่นลอยอันนี้เป็นทุ่นพลาสติกจะเป็นรุ่นใหม่นะถ้าใครไปดูของYouTube ของปดินโตมงคลนะครับมันจะมีอยู่คลิปหนึ่งผมอธิบายไปแล้วว่าตัวเนี้ยมันข้อดีข้อเสียต่างจากรุ่นเก่ายังไงเพราะรุ่นเก่าเป็นโฟมนะ
ครับ
เป็นโฟมปลามันจะกินนะ
ใช่ครับผม
ปลามันตอดพอมันตอดไปเรื่อยๆเนี่ยพอมันหายเนี่ยไอตัวนี้ทุ่นจม
ทุ่นจม <laughs> ครับผม
ใช่แต่พอรุ่นใหม่เนี่ยเป็นพลาสติกเนี่ยมันก็จะทนกว่าละมันการใช้งานมันจะนานกว่าโอเคอันนี้คือทุ่นลอย
ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับทุ่นลอย
ในส่วนของทุ่นลอยมันมีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีตัวล็อกขาล็อกตัวนี้นะครับ
ตัวขาล็อก
ใช่ครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นทุ่นอันนี้สูงอยู่ประมาณ7 นิ้วครึ่ง
7 นิ้วครึ่ง
ครับผม
ไอ้รุ่นนี้เดี๋ยวนะมันขายแยกด้วยนะที่ร้านขายแยกนะครับแต่ว่าไอ้ชุดนี้เราขายเป็นชุด
ครับผม ครับ
มันก็จะมีน็อตล็อกไอ้ตัวนี้คือเอาไว้พาดอะไรเอ่ย
พาดแกนกลางครับตัวที่เราจะเอาแกนใส่ตัวใบพัดครับใช่ครับผม
อ๋อก็คือแกนเหล็ก สำหรับคนที่มีเครื่องตีน้ำอยู่แล้วหรือว่าทุ่นอยู่แล้วนะก็จะรู้ว่ามันใช้ยังไงแต่สำหรับมือใหม่เลยอ่ะที่อยากติดเครื่องตีอากาศนะครับฟังคลิปนี้คุณจะเอาไปซื้อแล้วประกอบเองได้เลยใช้ได้เลย
ครับ ครับผม
มันจะมีตัวนี้ตัวนี้
ครับ ครับผม
บางร้านก็ขายแยกบางร้านก็ขายรวม
ครับ
ของเราขายรวม
ครับผม
เดี๋ยวผมจะบอกราคาทีหลังนะทีละตัวอันนี้ผมอธิบายไปก่อนตัวนี้เป็นทุ่นลอย
ทุ่นลอยครับผมแล้วเป็นใบพัดครับ
ต่อไป ใบพัด
ใบตีน้ำครับผม
หรือใบตีน้ำนั่นเองเครื่องให้อากาศ
ครับผม ครับ
โอเคไอตัวนี้เป็นพลาสติก
ครับผม
บางรุ่นมันจะมีแบบเหล็กด้วยก็จะทนหน่อย
ไม่มีแบบเหล็กด้วยครับ ครับผม ใช่ครับ
ไอตัวนี้พลาสติกแล้วก็รู้สึกว่าผมจะเห็นมันมีเหมือนตีนเป็ดเนาะ
ครับเป็น
ไอตีนเล็กๆ
ใช่ครับมันจะเป็นแบบเขาเรียกว่าแบบตีนเป็ด
ตีนเป็ดไอตัวนี้มันจะแค่นี้เองตีนเป็ดมันจะเล็กหน่อยแต่อันนี้มันน่าจะเป็นรุ่นใหม่ละเป็นตัวใหญ่แล้วก็เป็นแบบเหล็กคนละราคากันเลยนะอันนี้คือเอาไว้ให้อากาศใช่ไหมตี
ครับผม ครับ ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับเพิ่มออกซิเจนครับผม
โอเคมันก็จะสลับแบบนี้
ครับ
มันต่างกันยังไงถ้าเกิดผมจะใส่2ทุ่น3ทุ่นหรือกี่ทุ่นความเหมาะสมของมันอยู่ที่ไหน
ความเหมาะสมของมันก็คือเราจะดูที่ขนาดของบ่อ บ่อที่เราใช้เลี้ยงปลานะครับ
ครับ
ครับผมแล้วก็จะมีอีกส่วนประกอบหนึ่งสำคัญก็คือมอเตอร์หรือว่าจะเป็นเครื่องที่ช่วยในการ
หมุน
หมุนตัวนี้ครับใช่ครับผม
อ๋อ เอาอย่างนี้วันนี้ที่ผมให้วางให้ดูเนี่ยคือชุด6 ปกติที่ฟาร์มเราข้างหลังนี่เราใช้เท่าไหร่
ครับผม ผมจะใช้อยู่ประมาณ9 ถึง 12 ใบ
9 ถึง 12 ใบเราเว้นแบบนี้เลยไหม3
ครับ
3
ไม่ครับผมจะขยับตามหน้าบ่อความกว้างของบ่อ
อ๋อก็คือความหนาบ่อวางยังไง
ใช่ค้รับใช่ครับผม ใช่ครับแต่สำหรับคนที่จะเอาไปทำก็สามารถทำแบบนี้ก็ได้
นะครับ
ได้หมดทุกรูปแบบ
อันนี้เราจำเป็นไหมว่าล็อกหนึ่งเนี่ยระหว่างทุ่นเนี่ย2 ใบ 3 ใบ 4 ใบเราทำได้ไหม
มันทำได้ครับผมแต่คือผมอยากให้ออกซิเจนที่เราตีออกไปให้มันกระจายทั่วบ่อ
อ๋อให้มันกระจายทั่วบ่อเพราะฉะนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องวางที
ใช่ครับผม ใช่ครับถ้าเราวางถี่แบบนี้มันก็จะไปแค่หน้าเดียวตรงนี้
อ๋อไปแค่หน้าเดียวแต่ถ้าเราวางให้มันห่างกันหน่อยออกซิเจนก็กระจายตัวได้ดีกว่า
ใช่ครับผม ใช่ครับมันก็จะกระจาย ใช่ครับผม
แล้วมีผลกับทุ่นไหมว่ามันรับน้ำหนักได้แค่ไหนเนี่ย
มีครับก็คือทุ่นอย่างต่ำต้องสามตัวขึ้นไป
ทุ่นก็คือ1 2 3เว้นแบบนี้
ใช่ใช่ครับผม
รับน้ำหนักได้ใบพัดได้กี่ใบ
ทุ่นสามตัวนี่จะอยู่ที่ประมาณ9 ใบ
9 ใบ
ครับที
โอเค่ก็
เราเคยทำมากัน
ล็อก 3 3แล้วก็3ปิดท้าย
ใช่ใช่ครับผม
แล้วมอเตอร์เกี่ยวไหม
มอเตอร์ก็เกี่ยวครับผมคือมันจะมีแบบที่เป็นเครื่องคูโบต้า
คือเครื่องหัวตาก็ไหลแรงหน่อย
แล้วก็ ครับตัวอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นมอเตอร์สามแรงที่เราใช้ครับ
มอเตอร์3 แรงที่เราใช้3แรงอยู่เนาะ
ใช่ครับผมแต่
แล้ว3แรงนี่ใช้ได้ทั้งหมดกี่ใบ
สามแรงผมแนะนำใช้ไม่เกิน6 ใบ
ไม่เกิน6ใบมากกว่านี้ไม่
ใช่ครับมอเตอร์ไม่ครับผม
<laughs> มอเตอร์ไม่
เพราะมันทำงานหนัก
โอเคสำหรับบ่อเล็กๆก็4ใบถึง6ใบได้อยู่
ได้ครับผมไม่มีปัญหา
นะครับก็ใช้ทุ่นแค่3นี่แหละ
ใช่ครับผม
แล้วคุณก็ดึงออกมันก็จะเป็น2 2อันนี้คือชุด 4นะถ้าใส่อีกอันนึงเป็น3
ใช่ครับ
3ก็ชุด 6อันนี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับมอเตอร์3แรง
ครับ เพียงพอแล้วครับผม
ถูกไหม โอเคต่อไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของส่วนอื่นที่มันเป็นส่วนประกอบอันอื่นมีอะไรบ้าง
ครับผม
เดี๋ยวเราให้ผู้จัดการยอดพาไปดู โอเคอันตัวนี้ใช่ไหมที่บอกว่าเป็นมอเตอร์3แรง
ใช่ครับผมตัวนี้พังเรียบร้อยแล้วครับ
พังอยู่
ใช่ครับ
อันนี้ไม่ได้ใช้นะแต่ว่าคือแค่เอามาให้ดูว่าส่วนประกอบมันจะมีอะไรบ้าง
ครับ
อันนี้จะเป็นส่วนของเฟืองเกียร์
ใช่ครับผม แล้วเกียร์แล้วก็จะมีตัวมอเตอร์สามแรง ครับผมหรือว่าบางคนเขาก็จะเอาออกอีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นคูโบต้าก็ได้
อ๋อคูโบต้าแล้วใส่กับเครื่องนี้
ครับผม ใช่ครับแล้วก็
สายพาน
เราจะใส่ยอยตรงนี้แล้วก็มันจะดึงลงไป
ใส่ยอยโอเคไอตัวนี้คือยอยใช่ไหมครับ
ครับผม ครับ
ตัวนี้คือ
คือตัว
ท่อตรง
ใช่ครับตัวที่จะเชื่อมกับตัวแกนกลางของเราเนี่ยครับ
อ๋อ
ครับ
โอเคถ้างั้นลำดับให้หน่อย
ครับผม
ว่าสำหรับมือใหม่เลยถ้าจะติดเครื่องเราต้องเริ่มจากอะไร
ครับ ก็คือเราจะประกอบตัวยอยตรงนี้เข้าไปก่อน
ตัวยอยเข้ากับอันนี้
ใช่ครับประกอบตัวนี้ไปก่อนแล้วก็เราก็จะไปสอดแกนกลางเข้ากับพวกไอ้ใบพัด
อ๋อก็คือเอาแกนเนี่ยแกนเหล็กสอดเข้าไปตรงนี้อีกทีนึง
ใช่ครับผมมันก็จะล็อกได้แบบนี้ครับ
อย่างนี้ดูเลยนะครับนี่สำหรับมือใหม่คุณเอาไปคุณดูคลิปนี้คุณประกอบได้หมดเลย
มันก็ ครับผม ครับ ครับมันก็จะล็อกได้ตรงนี้ใช่ครับแล้วก็ขันให้มันแน่นหน่อยนึงแค่นั้นครับแล้วก็เราก็จะมาประกอบกับตัวนี้
อ๋อแค่นี้เอง อ๋อ แสดงว่าพื้นที่สูงต่ำได้หมดเลยสิ
ได้ครับเพราะว่าตัวนี้มันขยับได้
อ๋อก็คือมันจะไอตัวนี้มันจะเอียงขึ้นลง
แต่ ใช่ใช่ครับแต่ชุดนี้ควรอยู่ข้างบน
ชุดนี้อยู่ข้างบน
ครับ
ชุดนี้อยู่ข้างล่างแสดงว่าต้องมียออีกตัวหนึ่ง
ครับผม ก็ต้องมีอีกตัวหนึ่ง
เพื่อจะเป็นแกนตรง
ใช่ครับเพื่อจะเชื่อมกับแกนตรงตัวนี้
อ๋อ โอเคอันนี้ครบหรือยัง
ครบแล้วครับ
ครบแล้วเดี๋ยวคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะให้น้องนาเนี่ยช่วยประกอบให้ดูนะครับว่าจากส่วนนี้เราจะไปท่อตรงแล้วจากท่อตรงมันต้องมียออีกตัวใช่ไหมแล้วถึงจะใส่แกนเดี๋ยวจะประกอบให้ดูเลยเดี๋ยวจะให้น้องนาประกอบให้ดูโอเคตัดคลิปไปเลยครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ครับผมเรียบร้อยแล้วครับนี่คือชุด6ใบ
ครับผม
ชุด6ใบเราก็จะตั้งประมาณนี้นะใช้3ทุ่นมันก็ลอยได้
ครับผม
นะครับแต่ถ้าคุณเอาทุ่นเยอะกว่านี้เอาตัวใบพัดเยอะกว่านี้ทุ่นจม
ไม่จมครับ ครับผมก็ต้องเพิ่มทุนอีก
ต้องเพิ่มทุ่นอีกแล้วก็มอเตอร์ก็ไม่พออีก
ครับผม ใช่ครับ
คุณก็ต้องเปลี่ยนอันนี้คือเหมาะสมแล้วนะที่เราจัดให้ก็คือคุณจะเอาชุด4ก็ได้หรือว่าชุด6ก็ได้เดี๋ยวผมจะแจ้งราคาอีกทีนึงโอเคเดี๋ยวเราคุยกันก่อนว่าตรงนี้มีผลไหมกับใบพัดนี้มีผลอะไรบ้าง
ครับ ก็คือใบพัดมีผลต่อปริมาณออกซิเจนที่จะกระจายทั่วบ่อเพราะฉะนั้นวิธีการวางของเราเราจะวางสลับฟันปลาแบบนี้แบบให้ใบพัดมันสลับกันเพื่อออกซิเจนมันจะได้ต่อเนื่องตลอดเวลา
อ๋อ ถ้างั้นต้องสลับทุกอันเลยไหม
ใช่ครับผมก็สลับฟันปลากันไปเรื่อยๆครับผม
สลับฟันปลาไปเรื่อยๆ โอเค
แล้วก็เราก็ล็อกน็อตตรงนี้เพื่อให้มันอยู่ตามตำแหน่งที่เรา
อ๋อเพราะว่า
ครับ
ถ้าใบตรงกันมันก็จะกวักน้ำพร้อมกัน
ใช่ครับ
ไล่ตัวส่วนที่ไม่กวักน้ำมันก็ไม่มีออกซิเจน
เสีย ใช่ครับผม
อ๋อมันออกไม่สม่ำเสมอเพราะนั้นพยายามวางให้มันเขาเรียกว่าอะไรสลับฟันปลาไปเรื่อยๆอ๋อละอองน้ำมันจะสม่ำเสมอออกซิเจนจะสม่ำเสมอ
เป็น ใช่ครับผม ใช่ ใช่ครับผม
โอเค อันนี้ก็คือ6ใบ
ครับผม
เหมาะสำหรับมอเตอร์3 แรง
3 แรงครับผม
มันจะไม่รับน้ำมัน
ใช่ครับ
จะไม่ออกแรงเยอะเกินไปใช่ไหม
ใช่ครับถ้าเราวางสลับฟันปลาแบบนี้มอเตอร์มันจะทำงานไม่หนัก
อ๋อ
แต่ถ้าเราเหมือนถ้าวางตรงกันมันจะปั่นรอบเดียวครับมันจะหนัก
อ๋อมันจะหนักรอบเดียว
มอเตอร์ทำงานหนักเกินไปครับ
โอเคนี่คือทริคนะนี่ใช้จากประสบการณ์นะ
ครับผม
บางคนไม่รู้โอ้เรียงซะสวยเลย
ครับ <laughs> มอเตอร์พังครับผม
มอเตอร์พัง <laughs> ออกแรงเยอะ
ครับแต่ถ้าเป็นคูโบต้าไม่มีปัญหาครับผม
โอเค คูต้ามีปัญหาเพราะมันกี่แรงอ่ะ
มันแรงใช่ครับมันแรงเยอะ <laughs> ครับผม
8แรง 10แรงโอ้ มหาศาลครับมันติดได้เป็น10ใบเนาะ
ครับผม
โอเคอันนี้ก็คือเป็นชุดที่เราใช้อันนี้สำหรับบ่อกี่ไร่
ก็ของเราใช้อยู่ขนาดนี้ประมาณอยู่2 งาน
2งาน
ครับผม
ใช้กับปลาข้างหลังใช่ไหม
ใช่ครับผม
อันนั้นปลาเราลงไว้เท่าไหร่
ก็ประมาณ 4-5 แสนครับ
4-5 แสน2 งานอันนี้เราเลี้ยงหนาแน่นนะผมบอกเลยนะว่าไม่แนะนำเพราะว่าต้องคนมีประสบการณ์จริงๆนะครับขนาดคนมีประสบการณ์จริงๆยังไม่กล้าใช้อ่ะ
ครับ ครับ ไม่แนะนำครับผม ครับ
แน่นขนาดเนี้ย
ครับ
แต่โอเคว่าปลาดุกจริงๆแล้วก็เป็นปลาที่มันจริงๆไม่ต้องเติมแหละแต่ว่าของเราเลี้ยงแบบหนาแน่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มันหนาแน่นด้วยนะครับ
เราก็เลยต้องใช้ไอตัวออกซิเจนช่วยเข้าไปนะครับแล้วก็ใช้จุลินทรีย์ช่วยเขาอีก
ครับผม ครับ
เพื่อให้มันเติบโตได้ดีโอเคอันนี้ก็คือเสร็จสมบูรณ์แล้วนะใครที่ยังไม่เคยมีนะครับดูคลิปนี้แล้วคุณเอาไปใช้ได้เลย เดี๋ยวก่อนอันนั้นมันต้องใส่น้ำมันใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ต้องใส่น้ำมันอันนี้เป็นน้ำมันใช้กับเฟืองเกียร์
ใช่ครับผม
และไอตัวนั้นคือใช้ไฟฟ้าคือไฟบ้าน
ไฟบ้านอย่างเดียวครับ
ใช้ไฟบ้านอย่างเดียวแต่ถ้าเป็นคูโบต้าก็คือใช้น้ำมัน
เฮ้ยครับผมน้ำมันดีเซล
คุณก็เลือกเอาว่าคุณจะใช้แบบน้ำมันคุณหมดทีคุณก็ต้องใส่ถังไปเติมแต่อันนี้ไฟบ้านข้อแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ครับ ก็ต้อง
ไฟต้องสม่ำเสมอ
ใช่ครับผมถ้าไฟตกก็จะเป็นเหมือนของเรา
ของเรา
ครับพอไฟมันตกบ่อยแล้วมันเสียเลยครับ
พังครับแน่นอน
ไม่
<laughs> ปั่นอยู่เดี๋ยวดับเดี๋ยวติดเดี๋ยวดับเดี๋ยวติดกระชากเรียบร้อยเลยครับเพราะว่าอย่างที่บอกเพราะว่าฟาร์มเราไม่ได้ทำ
ครับผม ครับ
biofloc
ใช่ครับผม
เพราะว่าไฟมันไม่ดีนะครับไฟมันมาไม่สม่ำเสมอเดี๋ยวดับเดี๋ยวติด
ครับ
biofloc ล่มอีกเราก็เลยไม่ได้ทำเปลี่ยนน้ำอย่างเดียว
เสียหายทั้งหมดเลย ใช่ครับผม
ขนาดเครื่องตีน้ำเราก็ยังไม่ได้ติดเลยติดไม่ได้มอเตอร์พังหมดครับไฟไม่ดีแต่สำหรับใครที่มีระบบไฟที่มันนิ่งแล้วเสถียรแล้วนะครับก็แนะนำเลยคุณจะทำ biofloc ก็ได้คุณจะติดเครื่องตีน้ำทุกอย่างมันทำได้หมดแหละถ้ามีไฟอ่ะ
ครับผม
ของเรามันทำไม่ได้นะเครื่องตีน้ำเราก็เปลี่ยนถ่ายน้ำอย่างเดียว
ครับ หรือว่า อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าใครอยากได้แบบมอเตอร์ที่ว่ามีแรงเยอะกว่านี้ก็สามารถใช้ได้ครับผม
ไอตัวนี้มันได้เยอะสุดกี่แรงนะมอเตอร์ที่ส่วนใหญ่เขาใช้กัน
โอ้ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับแต่
แต่ตัวใหญ่ส่วนใหญ่เขาใช้คูโบต้าไปเลยเนาะ
ใช่ครับเพราะถ้าใหญ่กว่านี้เขาก็เป็นคูโบต้าแล้ว
ถ้าใหญ่กว่านี้ก็ใช่ที่ผมเคยเห็นคือถ้ามันใหญ่กว่านี้ก็คูโบต้าเหอะทีเดียวมันจบ
ครับ ใช่ครับเพราะว่าอันนี้เดี๋ยวก็มาไฟตกมากระชากอีกครับ
แต่ที่ผมไปคุยกับทางบ่ออนุบาลนะเขาบอกว่าถ้าไฟบ้านจะประหยัดกว่า
ครับ
แต่ถ้าเป็นน้ำมันหรือคูโบต้าเนี่ยถ้าใช้จริงๆค่าใช้จ่ายจะสูงกว่า
เว ครับเวลาเท่ากันอย่างนี้
เวลาเท่ากันถ้าใช้คูโบต้านะครับต้นทุนจะสูงกว่า
ครับ ครับ
เพียงแต่ว่าอย่างที่ผมบอกมันอยู่ที่ความสะดวกถ้าคุณไม่มีไฟจริงๆคุณก็ต้องใช้เครื่องคูโบต้านั่นแหละ
ครับ
แต่ถ้าคุณมีไฟแล้วคุณติดเครื่องนี้ทีเดียวมันจบนะครับ คุณก็จะใช้ค่าพลังงานจะน้อยหน่อยอ่ะโอเคทีนี้มาสรุปสุดท้ายขาย ที่ร้านขายนะครับสำหรับของเพจปลาดุกหนองคายขาย ชุดนี้ 1 ชุดจะประกอบด้วยทุ่นทั้งหมด 3 ตัว
ครับผม
แล้วก็ใบพัด 4 ใบ
4 ใบ
4 ใบนะครับ ชุดนี้จะอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับ ชุดนี้เราให้แต่ว่าเหล็กไอตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเหล็กตัวนี้เราไม่ได้ขายนะ เพราะว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยมันจะมีอยู่แล้วอันนี้คือมาตรฐานเลย
ใช่ครับผม
คุณซื้อมามันจะเป็นไซส์นี้เลย
ครับ ครับ
อ่ะอันนี้เขาเรียกเหล็กอะไรผู้จัดการยอด
กำมะไนนิ้วหนึ่งครับผม
เหล็กกำมะไน1 นิ้ว
ใช่ครับผม
คุณไปร้านถ้าไปร้านวัสดุก่อสร้างเขาจะรู้เนาะ
มีครับผมมีครับว่า
ส่วนใหญ่รู้ คุณไปซื้อแบบนี้มา
ครับถ้าใส่กำมะไนมันจะทนหน่อยครับ
มันจะทนนะครับ
เวลาที่มันทำงานหนัก
แล้วก็ส่วนอันนั้นเราก็ใช้แบบนี้เหมือนกันเพียงแต่ว่าเราดูจากขนาดความสูงของบ่อใช่ไหมแล้วคุณก็ไปตัด
ๆครับผม ใช่ครับคอบอสูงเท่าไหร่
ขอบบ่อสูงเท่าไหร่คุณก็
เราก็ตัดวัดเอาครับผม
นั่นแหละก็คือใช้อันเดียวกันแต่ว่าอันนั้นตัดมาแค่นั้นเอง
ครับผม
แล้วก็ชุดยอย ตัวยอยตัวนั้นนะครับตัวนั้น400 บาทขายต่างหาก ชุดที่ผมบอก 2,000 บาทนี่จะมีทุ่น3ตัวนะครับ
ครับครับใบพัด
แล้วก็ ใบพัด 4 ใบอันนี้คือชุดใบพัด4ใบพูดง่ายๆชุดใบพัด4ใบนะครับอยู่ที่
4 ตัว
2,000 บาทแล้วก็ใครอยากเพิ่มเป็นชุดใบพัด6ใบเพิ่มอีกแค่300 บาทครับ 2,300 บาทนี่เราขายแล้วก็สำหรับใครที่สั่งมาทางออนไลน์หรือสั่งมาทางหลังเพจนะครับก็เราคิดเฉพาะค่าชุดนี้แล้วก็ค่าจัดส่งก็จ่ายตามจริงค่าจัดส่งมันตามระยะทางตามน้ำหนักผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่แต่ว่ามันถ้าถูกหน่อยก็จะเป็น
ระยะทาง น้ำหนัก
รถ10ล้อหรือรถ6ล้อที่เขาขนนะครับมันจะถูกหน่อยเรามีส่งให้แต่ว่าเพียงแต่ว่าค่าขนส่งท่านจ่ายเองแค่นั้นเองย้ำอีกทีนึง ชุดใบพัด4ใบ 2,000 บาทชุดใบพัด6ใบ 2,300 บาทนะครับแกนเหล็กคุณหาซื้อเองนะแล้วก็ตัวยอย 400 บาทอันนี้ขายต่างหากถ้าคุณจะสั่งด้วยก็ได้ตัวยอยนะครับเรามีให้เรามีขาย เท่านั้นแล้วชุดพิเศษนะครับชุดใหญ่สุดก็คือชุด9ใบนะครับเราจะมีทุ่นให้ทั้งหมด4ตัวนะครับแล้วก็ใบพัดอีก9ตัวนะครับคุณจะใส่3
ครับ
3 3นะครับนั้นก็เพียงพอแล้วสำหรับบ่อ1ไร่
ครับผม
ชุด9ใบอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับอันนี้โปรโมชั่นพิเศษสุดๆแล้วนะครับหาไม่ได้แล้วล่ะผมว่านี่คือลดแลกแจกแถมนะ
แถมครับ
ผมย้ำอีกทีนึงอันนี้คือผมคิดถูกมากนะแต่ว่าค่าจัดส่งคือทางท่านคิดเองนะทางท่านชำระเองนะครับทางค่าจัดส่งโอเคสำหรับใครที่อยู่จังหวัดหนองคายนะครับเข้ามาดูสินค้าก่อนได้นะครับที่ร้านนะครับโตมงคล1นะครับอยู่ถนนพนังชลประทานนะครับเส้นเดียวกับโกดังเคอรี่นะครับหรือว่าสามแยกดอนแดงนะครับถามเขาก็ได้ว่าเคอรี่อยู่ไหนร้านเราอยู่ใกล้ๆมีป้ายใหญ่ๆเลยโตมงคล1นะครับเราก็จะขายพวกนี้แหละทั้งหมดเลยแต่บ่อยอย่างง่ายเหล็กตรงนี้เราไม่ได้ขายนะไม่มี
ต่างหากนะ ครับผม
แต่ว่าชิ้นส่วนอื่นเรามีหมดไม่ว่าจะเป็นยอยข้อต่อเพราะว่าเหล็กเนี่ยบางทีเขาใส่12นะถ้าชุด12เราก็ต้องใส่ข้อต่อแล้วก็เพิ่มเหล็กอีกเส้นหนึ่งนะครับ โอเคตอนนี้ชุดที่เราจัด 4 6 9 นะครับ
9
ชุด 4 2,000 บาท ชุด 6 ใบ 2,300 บาท แล้วก็ชุดใหญ่ 9 ใบนะครับ 3,000 บาทถ้วนนะครับเรามีจัดชุดให้เลย แล้วก็เดี๋ยวคุณไปดูในคลิปเต็มอีกทีนึงว่าพอประกอบเสร็จแล้วเนี่ยมันจะใช้ยังไงหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเราทิ้งท้ายคลิปให้นะครับ
ครับผม
คลิปเต็มๆเลยว่าใช้งานยังไง
ครับ
โอเคสำหรับวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับมือใหม่ ผมว่าดูคลิปนี้ต้องได้ประโยชน์นะใครอยากจะมีเครื่องตีน้ำเพราะว่าบางคนไม่ได้เลี้ยงปลาดุกนะเขาจะเลี้ยงพวกปลามีเกตนะปลานิลปลาอะไรก็ตามที่ต้องใช้ออกซิเจนเนี่ยตัวนี้จำเป็นมากผมบอกเลย
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้ก็ใกล้จะหมดฝนแล้วล่ะจะเข้าหนาว
ครับปลายฝนต้นหนาวแล้วครับ
ไปฝนต้นหนาวคุณก็ระมัดระวังเชื้อโรคบางอย่าง
แน่
เพราะว่าบาง
มีแน่นอนครับ
โรคบางตัวก็เป็นหน้าฝนบางตัวก็เป็นหน้าหนาวนะครับคุณก็ต้องระวัง
ครับผม ครับ
แต่สุดท้ายแล้วเครื่องตีออกซิเจนยังไงก็ต้องสำคัญสำหรับการเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับสำหรับ
สำคัญครับผม ครับ
EP นี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับให้เราด้วยนะครับ ทาง Facebook นะครับติดตามข้อมูลข่าวสารดีๆได้นะครับ เพจปลาดุกหนองคายนะครับ แล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับปลาดุกหนองคาย Channel นะครับ แล้วก็เรามี TikTok เข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็มีลงอะไรเล็ก ๆ น้อยๆไว้ให้ดูนะครับสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอบคุณทางผู้จัดการยอดกับน้องนามากครับขอบคุณครับขอบคุณครับอันนี้มาให้ความรู้ก็ประกอบให้เราดูหมดแล้ว
ครับผม ครับ
โอเคสำหรับ EP นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ วันนี้เราเลี้ยงปลา วันหน้าปลาเลี้ยงเรา